สวัสดีครับเพื่อนๆชาวนักปลูกทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพามาดู สายพันธุ์เมืองนอกที่ผมเพาะไว้เริ่มงอกแล้วนะครับ นี่เป็นวันแรกที่เริ่มงอกนะครับ นะครับ นี่เริ่มแตกแล้วนะครับใกล้แล้ว นี่ก็เหมือนกันนะครับ นี่เหมือนกันครับนี่ครับ นี่เป็นสายพันธุ์เมืองนอกนะครับค่าย BELGICANNA ทั้งสี่สายพันธุ์เลยนะครับ ตัวนี้เพอร์ซันดีมนะครับ BELGICANNA เหมือนกันนะครับ ตัวนี้บูดูนะครับออโต้นะครับ ส่วนตัวนี้สกายจิลาโต้นะครับ ตัวนี้ดาร์คคิตตันนะครับ ทั้งสี่สายพันธุ์นี้เป็นของค่าย BELGICANNA ทั้งหมดนะครับ ที่ผมสั่งมาก็ลองเพาะดูนะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับสี่เมล็ดขึ้นทั้งสี่นะครับ เดี๋ยวผมจะอัดคลิป ลงให้ดูเลยนะครับ ทุกวันนะครับใครส่วนใครที่สนใจนะครับ สายกัญชาสายนอกนะครับ กดไลค์กดติดตามได้เลยนะครับ